พวกเธอจะรู้สิ่งที่ครูหวังดีกับเธอสามคนเนี่ยอนาคตอ่ะมันจะดีกับพวกเธอถ้าแค่นี้ไม่ทนอ่ะจะทำมาหากินอะไรได้ล่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะครูเพ็ญศรีนะก็มายืนกับพวกผมไหมล่ะ
ได้สิ
อ้าวงั้นมายืนเลย
ได้ครูทำได้อยู่แล้วครูนี่มีความสามารถมากกว่าเธออีกจะบอกให้ ครูจะแสดงให้เธอดู
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ไหวแล้วโว้ยไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย เสียงดังมากเลยนะลูกนะเสียงดังจนถึงโรงอาหารเลยอ่ะเดี๋ยวน้องๆก็ตกใจกันหมดหรอก
ก็มันร้อนนี่ครับครู
Hot like hell
อะไรอ่ะ
ร้อนจะกับเหวครับ
เฮ้ยนรกหรือเปล่าเพื่อน
เออกูตกอังกฤษ
ครูก็รู้นี่ครับว่าแดดเมืองไทยนี่มันร้อนขนาดไหน
อดทนสิ
โอ้โหครูใครจะเป็นคนไหว
ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนไหม
ร้อนครับ
ร้อนไหม
ร้อนครับ
สมน้ำหน้า ก็พวกเธอทำผิดกฎโรงเรียนน่ะถ้าไม่ทำโทษแบบนี้จะให้ครูทำโทษแบบไหนฮะถามจริง
โอ้วิธีลงโทษมันก็มีหลากหลายนะครับครูทำไมครูต้องเลือกวิธีนี้ด้วยล่ะ
วิธีนี้แหละพวกเธอจะได้รู้ว่าพวกเธอต้องอดทนและวิธีนี้เป็นประโยชน์ด้วยและพวกเธอจะรู้ว่ามันดีกับพวกเธอในอนาคต
ครูอย่าบอกนะครับว่าครูเนี่ยหวังดี
หวังดีมากด้วย
โอ้หวังดีประสงค์ร้ายสิ
ครูนี่มันโตขึ้นไปจะมีประโยชน์ยังไงคือโตขึ้นไปพวกผมนี่ต้องไปทำงานยืนกลางแดดอย่างนี้
พวกเธอจะรู้สิ่งที่ครูหวังดีกับเธอสามคนเนี่ยอนาคตอ่ะมันจะดีกับพวกเธอถ้าแค่นี้ไม่ทนอ่ะจะทำมาหากินอะไรได้ล่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะครูเพ็ญศรีนะก็มายืนกับพวกผมไหมล่ะ
ได้สิ
อ้าวงั้นมายืนเลย
ได้ครูทำได้อยู่แล้วครูนี่มีความสามารถมากกว่าเธออีกจะบอกให้ ครูจะแสดงให้เธอดู ว่าความอดทนของครูมีมากกว่าพวกเธอสามคนร้อยเท่าพันเท่าแสนล้านเท่า
โอ้
โอ้ย
เจแปนเก้า กูว่าแล้วครูเพ็ญศรีเขาหวังดีกับพวกเราจริงด้วยว่ะ
นะ
สบายมากเลยเนี่ยตอนนี้
จริงเพื่อน ที่ดีนะที่ตอนเด็กๆเนี่ยเราถูกทำโทษให้ยืนกลางแดดเป็นประจำ
ถูกต้อง
แดดแค่นี้สบาย
นี่สินะที่เขาเรียกว่า ให้ทำงานตามสิ่งที่เราถนัดอะ
ยืนมาสามปีกูจะไม่ถนัดได้ไงโดน
เออ
โอ้โหทุกวัน
เอ้า
ครูเพ็ญศรีสวัสดีครับ
สามคนครบเลย
ครับ
นี่อย่าบอกนะว่า พวกเธอมา thank you ครู
ใช่ครับพวกผมมาทำงานขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณครับครู
ขอบคุณมากครับ
ได้อาชีพเห็นไหมความหวังดีจากครูอนาคตเห็นเห็นเลยสุดท้ายก็มีอาชีพ
จริงครับครูงานเดี๋ยวนี้โคตรหายากเลย
ใช่
ดีนะครับที่ครูเนี่ยชี้ทางสว่างให้กับพวกผมอะ
เป็นเพราะครูเลยนะครับเนี่ยพวกเราเลยไม่ต้องกลัวตกงานกันเลยครับผม
ใช่นายกาผู้หวังดี
แล้วครูอยากรู้ไหมครับว่างานของพวกผมเนี่ยคืองานอะไร
เอองานอะไรอ่ะ
พวกผมสามคนทำงานโซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์ครับ
ก็เลยมายืนรับแดดอย่างนี้ไงครับ
เหมือนกันเลย
ฮะ ครูว่าไงนะครับ
เขาว่าไงครับครู
คือเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเรายืนกันกี่คน
สี่คนครับ
รวม
ครูด้วยครับ
ครูด้วย
มันก็เลยเกิดอาชีพไง
ฮะ
ฮะ
ฝากที
เฮ้ย
โซล่า
เซล
โซล่า
เซล
ก็เป็นหนึ่งอาชีพที่ครูต้องทำเพราะเงินเดือนครูมันเนาะ
บริษัทเดียวกับเรา
อย่าบอกนะครับว่าตั้งแต่ผมเรียนอยู่กับครูเนี่ยเงินเดือนครูนี่ไม่ขึ้นเลยเหรอครับ
ขึ้นนะก็
โอ้โห
ขึ้นมาสองพันเหรอครับ
สองร้อย พอปะล่ะ
ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอต้องมาทำ
โซลาร์เซลล์
เอ๊ะ
เฮ้ยรับแสงรับแสง
รับแสงรับแสง
รับอยู่รับอยู่โหสบายว่ะเนอะดีที่เราฝึกกันมาแล้ว
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า